อืม เลิก ฉัน อืม เคยมากมาก
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
พี่พงษ์
สู้นะ
ไอ้นอก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
ผมจะขี้ เราฟังก่อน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 
ฟังก่อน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 
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเหม็นชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงคิดมากของปามี่อยู่นี่แหละ
ฉันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
อืม เออใจก็ได้
ไป
อืม พรุ่งนี้
ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเสาห้ากันต่อไปนะครับ
ศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ
ปฏิมันเตอนาจินติผู้ที่รักกันอย่างย่อมเสียประโยชน์นะครับ
ผู้ให้สิ่งอันเป็นที่รักย่อมได้สิ่งอันเป็นที่รัก
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับ
อืม
ประชาชนหลายพันคนแต่งตัวเป็นซอมบี้ครับออกมารวมตัวกันบนท้องถนนใจกลางกรุงเม็กซิโกซิตี้ของเม็กซิโกเพื่ออวดโฉมและก็สร้างสีสันในงาน Zombie Walk ประจำปี
พอค่ะ
โดยมีทั้งคนที่แต่งตัวเป็นซอมบี้แบบดั้งเดิมที่เราคุ้นตากันดีนะครับไปจนถึงเหล่าซอมบี้ที่หลุดออกมาจากตัวละครในภาพยนตร์ชื่อดังมากมายลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การจะทำงานให้มีประสิทธิผลและให้ดำเนินไปได้โดยราบรื่น
มากคิดเอง
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง
ทำวิธีเอาเองค่ะ
ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง
ไม่บิดเบือนใดๆทั้งสิ้นเออ
ไม่บิดเบือนจุดประสงค์ที่แท้จริงของงาน
ไม่มีจุดไม่มี
สำคัญที่สุดต้องเข้าใจความหมายของคำว่า ความรับผิดชอบให้ถูกต้อง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร